พวงมาลัย ลอยไป ลอยมา โอ้เจ้าพวงมาลาใครนอมา ร้อยกรอง
พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัย มาลาใครก็มาลอยกรอง พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัย พวงมาลัยใครก็มาลอยก่อน
โอ้ยรุ่งนภาสามารถร้องทำนองนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำนองนี้เขาเรียกทำนองโศกต่ำหรือทำนองแขก
ทำน้องโศกเหรอ่ะ
ไม่มีใครค่อยร้องหรอกจะร้องได้เหรอเนี่ยฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันลุงฟัง
อ้าวลองดูลองดู
ขอยอกรวอนไหวขออภัยท่านเสียก่อนทั้งหญิงชายอย่าได้คอนดิฉันยังอ่อนเชิงร้อง อย่าพึ่งตำหนิติเตียนฉันเป็นนักเรียนเทศบาลไม่แก่เรียนเขียนอ่านไม่เชี่ยวชาญทำชอง ทั้งกอขอกอกาหรือขอยังหากระดิกหูยังต่ำต้อยห้อยปูฉันยังไม่สู้จะไหวว่อง ว่าหญิงชายนายเจ้าขาโปรดอย่าว่าให้อดสู พอหนุ่มน้อยที่มาดู ช่วยอุ้มชูตัวน้องน้องมาเดียวเปลี่ยวอกเปรียบเหมือนนกที่ติดข่ายถ้าหากชีวิตฉันยังไม่ตาย เอ่ยจะมอบกายให้ประคอง
ลอยไปลอยมา ลอยไปลอยมา พวงมาลายลอยไปลอยมา พวงมาลายลอยไปลอยมา พวงมาลา พวงมาลาใครก็มาลอย
จะเล่าตามความจริงดิฉันเป็นหญิงอนาถา ไรทั้งทรัพย์อับปัญญาอยู่เอกาเศร้ามองเอาด้านแรกแบกอายสู่ขวนควายเสสัตมาเล่นอย่าเฮลิเกลำตัดสู้หาอัดเลี้ยงทองถึงใครจะว่าด่าเท่าไรสู้ตามใจไม่ว่าสู้เล่นรำไปตามประสาทิ้งเคหาห ห้องยึดท่านเจ้าภาพกราบท่านผู้ดูช่วยอุ้มชูป้องกันยังไงคะชื่นใจพี่ชายฉันไม่ยักกะหันมายิ้มย่องดูสินั่งมึนตึง ทำโกรธขึงเชือนแชไม่ชายห่างตามาแล้วเออเอยกันเลยพอแพรสีทอง
พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัยพวงมาลัยก็มาลอย พวงมาลัยลอยไปลอยมา พวงมาลัยลอยไป
ลอยมา พวงมาลา
พวงมาลัยก็มาลอย
ทำไมอ่ะ